การทำบุญด้วยการภาวนาได้กุศลผลบุญสูงสุดทำได้ไม่ยาก หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าการทำบุญด้วยวิธีเจริญสมาธิภาวนานั้นทำได้ยากมาก เพราะว่าไม่มีเวลา พอพูดเรื่องการเจริญสมาธิภาวนานั้น จะนึกถึงการนั่งหลับตา แต่จริงๆแล้วการเจริญสมาธิภาวนานั้นไม่จำเป็นจะต้องหลับตาเสมอไป สมาธินั้นทำได้ทั้งลืมตาแล้วก็หลับตา ไม่จำเป็นต้องนั่งในท่านั่งขัดสมาธิ จะนั่งท่าไหนก็เป็นสมาธิได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ท่านั่ง ท่านอน ท่าเดิน ท่าวิ่ง ก็สามารถทำสมาธิได้ ทำได้ทุกท่าทาง ทุกอิริยาบถ ท่านว่าการทำบุญด้วยการภาวนาจะได้กุศลผลบุญสูงสุด เรามาฟังความเป็นจริงกันนะครับ การเจริญสมาธิภาวนานั้นมีสองแบบ นั่นก็คือการเจริญสมถภาวนา อันนี้ก็คือการจดจ่ออารมณ์ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้จิตนั้นสงบนะเรียกว่าการเจริญสมถภาวนา ต่อไปคือการเจริญวิปัสสนาภาวนา นั่นก็คือการพิจารณาไตรลักษณ์ การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็จะเรียกว่าเจริญวิปัสสนาภาวนา โดยตามหลักแห่งการสร้างบุญและก็การภาวนาเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่การจะไปให้ถึงบุญสูงสุดด้วยการเจริญภาวนานั้น กลับเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคนทั่วไป คนโดยทั่วๆไปเนี่ยจะมองเรื่องการภาวนาเป็นเรื่องที่สูงและก็ไกลตัวมากจนเกินไป ว่าจะทำความเข้าใจได้และเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นพระสมณะเท่านั้น อย่างดีถ้าจะให้ได้ทำก็ต้องทำกันแค่นั่งสมาธิกำหนดในเวลาสัก 5-10 นาที แล้วก็หยุดแล้วก็เลิกทำไป การเจริญภาวนานั้นมีอยู่หลายวิธีที่จะทำให้จิตเนี่ยเกิดเป็นสมาธิและก็ได้บุญได้กุศลตามที่ตัวเองปรารถนาได้ นั่นก็คือการสวดมนต์ การสวดมนต์ด้วยบทพระคาถาต่างๆ จะทำให้จิตใจเป็นสมาธิไม่ต่างกับการนั่งสมาธิ เพราะขณะที่สวดนั้นนะทั้งสายตาและก็จิตของคนเรานะก็จะมุ่งอยู่ที่คำสวดที่อยู่ในมือนั่นแหละ การสวดมนต์นั้นเป็นการบูชาพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง โดยการทวนคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ด้วยการสวด ขณะที่ปากสวดใจก็จะมีสมาธิ เมื่อสวดเสร็จก็จะเกิดความอิ่มเอมปิติทางใจ เพราะว่าการสวดมนต์นานๆเนี่ยต้องใช้ความอดทน อันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก นอกจากนั้นเรายังได้รับรู้ว่าการใช้ปากสวดมนต์เปล่งวาจาออกมานั้น จะนำไปสู่การปฏิบัติที่สำคัญนั่นก็คือ เราไม่กล้าที่จะใช้ปากของเราเนี่ยไปก่อกรรมไม่ดีทางวาจาขึ้นมาอีก อย่างเช่นว่าการพูดปดเพราะปากต้องสวดมนต์อยู่บ่อยๆ บทสวดมนต์ที่แนะนำให้สวดเป็นประจำก็คือ บทบูชาพระพุทธคุณ หรืออิติปิโส พระธรรมคุณ สวากขาโต และพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ผู้ที่ได้สวดเป็นประจำทุกวัน จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขคลายทุกข์ร้อนจิตเป็นสมาธินอนหลับฝันดี นอกจากบทสวดหลักนี้ก็ยังมีบทสวดมหามงคลอีกมากมายอย่างเช่นว่า ถวายพรพระพาหุงมหากา บทพระคาถาพชินบัญชรก็ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปคือการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ15 นาทีนั้น อาจจะใช้การเดินจงกรมก็ได้ การนั่งสมาธิเป็นการสร้างบุญใหญ่นะเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่ง่ายๆ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ต่อให้รักษาศีล227 ข้อได้ต่อเนื่องกันยาวนาน100 ปี ก็สู้การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิเพียงชั่วไก่กระพือปีกหรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การทำสมาธิขอให้ใช้หลักที่ว่าอานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออกให้เป็นสมาธิ บริกรรมขณะหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ จนจิตนั้นเริ่มนิ่งแล้วก็ไม่ต้องบริกรรมใดๆนะให้รับรู้ขณะที่ลมกระทบที่จมูกขณะหายใจเข้าออกก็พอ จิตก็จะนิ่งได้เองไปเรื่อยๆ หากจิตนั้นส่ายออกไปข้างนอกก็ให้ดึงกลับมาบริกรรมใหม่ การทำสมาธิด้วยวิธีนี้จัดว่าเป็นการทำกรรมฐานที่พระพุทธองค์ตรัสว่ามีความปลอดภัยสูง เป็นกรรมฐานเย็นทำแล้วอิ่มเอิบใจ จิตก็จะเกิดความปิติขึ้นได้ง่ายๆ ต่อไปก็คือการแผ่เมตตา อุทิศบุญไปให้แก่ทั้งเทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรและบุคคลที่เกี่ยวข้องคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าการแผ่เมตตาและอุทิศบุญนี้เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ10 ประการข้อหนึ่งที่ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มารับบุญและก็อนุโมทนาบุญคุณงามความดีของเรา การแผ่บุญและการส่งบุญไปให้คนอื่นนั้น เป็นการสร้างความดีเสมือนเราจุดเทียนขึ้นในความมืดแล้วเราก็ต่อเทียนให้ผู้อื่นไปอีก บุญของเราก็ยังอยู่ และก็ยังแสงสว่างนั้นก็เกิดขึ้นให้แก่ผู้อื่นอีกด้วย ดังนั้นแล้วภายหลังจากการสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจึงมักจะให้กล่าวคำอุทิศบุญไปให้ผู้อื่นได้ครอบคลุมอีกด้วย ต่อไปก็คือคำอธิษฐาน ทำการอธิษฐานขอให้บุญกุศลได้สำเร็จผลคำกล่าวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ ถ้าขอแล้วจะได้ ถ้าหาแล้วจะพบ หมายความว่าการที่เราได้ลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ย และก็เป็นสิ่งที่ดีสมควรที่จะได้รับ หากยังไม่ได้ก็ควรจะร้องขอเอา สิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็คือความสุข ความมั่งมี ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยจากแรงบุญและก็กรรมที่ได้กระทำนั่นแหละ การอธิษฐานขอให้ผลบุญได้สำเร็จผลนั้น ก็เป็นไปเพื่อความสำเร็จต่างๆดังที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกทางธรรม ดังนั้น เมื่อได้ทำบุญด้วยการภาวนาแล้วต้องอธิษฐานประกอบบุญไปด้วย บุญนั้นจึงจะส่งผลให้ได้เร็วยิ่งขึ้น โดยตั้งใจให้แน่วแน่ ปักจิตลงไปในเป้าหมายอย่างแท้จริง เชื่อมั่นในบุญที่ได้กระทำโดยไม่ลังเลสงสัย แม้ผลสำเร็จจะเป็นยังไงเกิดขึ้นทันทีหรือยังไม่เกิดขึ้นทันทีก็อย่าท้อแท้ เพราะองค์ประกอบเหตุและปัจจัยยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ ซึ่งแต่ละคนนั้นมีปัจจัยบุญแล้วก็กรรมที่ไม่เหมือนกัน ต่อไปคือการพิจารณา หมั่นพิจารณาสิ่งทั้งหลายว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามสภาวธรรม และความเป็นจริง การสร้างบุญด้วยการเจริญปัญญา ที่ได้บุญและอานิสงส์ข้อนี้เอง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดมีปัญญาพิจารณา จนจิตเห็นความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้จะเป็นเพียงชั่วเวลาสั้นๆแค่ช้างกระดิกหูแล้วย่อมดีเสียกว่าผู้ที่มีอายุยืนยาว100 ปี แต่ไม่มีปัญญาได้เห็นความจริงดังกล่าว ทำให้เสียเวลาไปชาติหนึ่ง หรือเป็นโมฆะบุรุษนั่นเอง การเจริญปัญญาอย่างง่ายๆประจำวันควรจะทำให้บ่อยๆ ทำให้มากๆจนจิตเป็นอารมณ์แนบแน่นไม่ว่าจะเป็นการยืนจะนั่งจะนอน ก็ต้องคิดใคร่ครวญถึงความเป็นจริง4ประการนั่นก็คือ การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ โดยเป็นการเตือนสติให้เราได้ตื่น ได้ภาคเพียรทำความดี ก่อนที่ความตายจะมาถึงเพราะการคิดถึงความตายอยู่สม่ำเสมอนั้นจะทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตของเราเอง เมื่อได้คิดแล้วย่อมเร่งที่จะกระทำแต่ความดีและบุญกุศล เกรงกลัวต่อการทำบาปกรรมชั่วที่จะติดตัวไปถึงชาติหน้าหากมัวหลงไหลในลาภยศสรรเสริญสมบัติทั้งหลายแล้ว เมื่อตายไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่หลงมัวเมาอยู่ก็สูญไปหมดสิ้นไม่ได้ติดตัวไปกับเราด้วยเลย การใคร่ครวญถึงสิ่งที่ไม่สวยงามเป็นอารมณ์เป็นการพิจารณาว่าร่างกายของคนเราหรือว่าคนอื่นๆที่ว่าสวยงามทั้งหลายนั้นที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความใคร่และก็ตัณหานั้น ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทุกคนต้องแก่ต้องเหี่ยว หรือมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จนเมื่อตายแล้วร่างกายก็ต้องเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเน่าเปื่อย ทุกอย่างเป็นของน่าสะอิดสะเอียน หาความสวยงามใดๆไม่ได้อีก ซึ่งหาความเป็นตัวตนของตนเองไม่ได้เลย ในที่สุดสังขารของเราก็จะต้องเป็นเช่นนี้เหมือนกันทุกคน การใคร่ครวญถึงร่างกายเราเป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก การพิจารณาในข้อนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า แท้จริงแล้วนั้นร่างกายของเรานั้นก็เป็นที่รวมซากสิ่งของเน่าเหม็น ที่เราได้รับประทานเข้าไปบ้าง แล้วก็ขับถ่ายออกมาทางทวารต่างๆทั้งหลาย เป็นสารพัดของเสีย อย่างเช่น เมื่อออกมาขับถ่ายออกมาทางหูก็เรียกว่าขี้หู ถ้าออกมาทางตาก็เรียกว่าขี้ตา ถ้าออกมาทางผิวหนังก็เรียกว่าขี้ใครเป็นต้น เมื่อได้พิจารณาความจริงข้อนี้ก็จะเห็นได้ว่า ความสกปรกในร่างกายนั้น เป็นสิ่งที่เป็นจริงและก็ไม่อาจจะเลี่ยงได้ เมื่อรับรู้แล้วจิตก็จะมีกำลังและก็เกิดความเบื่อหน่าย ในการที่ยึดติดร่างกายทั้งของตัวเองและก็ของผู้อื่นด้วย การใคร่ครวญถึงว่าทุกสิ่งนั้นประกอบไปด้วยธาตุที่มาประชุมรวมกันอยู่ ข้อนี้ก็เป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริงให้ถึงที่สุดว่า ไม่ว่าร่างกายของเราหรือของผู้อื่นนั้น และทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นแต่เพียงธาตุที่มาประชุมรวมกันชั่วคราวเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทนทานรวมกันอยู่ได้นานๆ นานๆไปก็จะเกิดเป็นของเก่า นานๆไปก็จะเกิดเป็นของแก่ แล้วก็ต้องมีอันแตกสลายไป แล้วกลับคืนสู่ความเป็นธาตุวัตถุอีกครั้งหนึ่ง ดังเช่นว่า ร่างกายของมนุษย์เรานั้นกระดูกก็คือธาตุดิน เลือดก็คือธาตุน้ำ ลมภายในร่างกายก็คือธาตุลม แล้วก็ความร้อนรวมไปถึงอารมณ์ในร่างกายต่างๆก็คือธาตุไฟ เมื่อร่างกายนี้แตกสลายไปแล้วก็กลายเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ อย่างเดิมนั่นเอง การฝึกเจริญภาวนาด้วยการคิดไตร่ตรอง ใคร่ครวญ หาเหตุผลทั้งสี่แบบนี้ เป็นข้อที่ทำได้ยากที่สุด เพราะในโลกนี้ของมนุษย์เรานั้นยังมีสิ่งปรุงแต่งเจือปนให้กับจิตใจด้วยวัตถุมากมาย แต่ถ้าหากใครทำได้จิตก็จะค่อยๆหลุดพ้นไป อันเป็นทางสู่นิพพานในที่สุด การสะสมสร้างบุญในทุกวิธีที่กล่าวมานี้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้หลักในการปฏิบัติเพิ่มเข้าไปอีก3ประการ นั่นก็คือต้องมีความสม่ำเสมอ การทำบุญนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากกว่าทำบาป แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลือวิสัยจนไม่สามารถจะทำได้ เปรียบเสมือนงานประจำ ก็คืองานนั้นเราต้องทำอยู่เป็นประจำ ทำทุกเมื่อเชื่อวันจึงจะเกิดความชำนาญขึ้นมา บุญก็เช่นเดียวกัน ต้องมีความสม่ำเสมอในการสร้างบุญ บุญนั้นก็จะได้พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆ และเวลานำไปใช้ก็จะมีความชำนิชำนาญในการใช้ ไม่ให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ประการต่อไปก็คือ มีความมากพอในบุญ นอกจากมีความสม่ำเสมอแล้ว การทำบุญก็ต้องมีความมากพอที่จะนำบุญนั้นไปใช้ เปรียบเทียบเหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่มน้ำที่บ้าน เราต้องตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ถ้าเราตักน้ำใส่ตุ่มเป็นประจำเพียงแค่วันละขัน มันก็ยังน้อยเกินไป ไม่พอจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าจะให้มากพอให้เต็มตุ่มในแต่ละวัน ก็ต้องตักน้ำวันละหลายๆถังเพื่อให้เพียงพอจะนำไปใช้ได้นั่นเอง ต่อไปก็มีความนานพอ มีความนานพอนี่หมายถึงว่าบุญต้องใช้การสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนกับความสำเร็จในด้านอื่นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้กฎแห่งความสำเร็จขึ้นอยู่กับ3ข้อนี้ทั้งนั้น ทุกความสำเร็จจะต้องใช้เวลาสะสมในตัวเอง เมื่อสร้างสมบุญได้สม่ำเสมอมากพอและก็นานพอ ก็จะทำให้บรรลุธรรมถึงขั้นสูงสุดนั่นก็คือพระนิพพาน การบรรลุพระนิพพานเป็นเหตุให้บุคคลนั้นสิ้นเวรสิ้นกรรม สิ้นบาป สิ้นบุญ หมดแล้วทุกอย่างในโลก เหมือนดังที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญเพียรสร้างบุญมามากกว่า500ชาติ และใน10ชาติสุดท้ายก็ได้บำเพ็ญสร้างมหาทัศบารมีทำให้ชาติสุดท้ายของพระองค์ก็ได้ตรัสรู้สิ้นเวรกรรมในโลก และก็หลุดพ้นไปในที่สุด ของเรานั้นทำจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ด้วยการนั่งสมาธิ การไหว้พระสวดมนต์ การน้อมพิจารณาความจริงของชีวิต เพื่อให้สภาพจิตใจของเรานั้นมีความสะอาด สว่าง สงบ อยู่เหนือความโกรธ ความโลภ ความหลง แล้วก็การเชื่อในบาปบุญคุณโทษ การมีสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ปราศจากความมีอคติลำเอียง มองโลกตามความเป็นจริงด้วย นี่คือเรื่องของการทำบุญด้วยการภาวนา ได้บุญกุศลสูงสุด ทำได้ไม่ยาก สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง เมื่อฟังจบช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปท่านจะได้บุญในข้อให้ธรรมะเป็นทานด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ